Listening makes life better by ลุงตี่ Podcast สวัสดีครับ พบกับผมลุงตี่อิเดมิตสึกับรายการที่จะนำสาระดีๆ มาส่งถึงที่ให้คุณได้ฟัง ทั้งเรื่องการบริหารงานธุรกิจ ชีวิตรอบด้าน และสร้างแรงบันดาลใจ
เรื่องราวแรงบันดาลใจวันนี้ ลุงตี่ขอเสนอเรื่อง สวนลับ เด็กผู้หญิงที่อยู่ในโลกที่แสนเหงาคนหนึ่ง บังเอิญได้ไปพบเจอกับสวนลับแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนอยู่หลังประตูเก่า ที่มีไม้เลื้อยปกคลุม ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอจึงผลักประตูเข้าไป และพบภาพที่ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล สวนลับที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา กลับมามีชีวิตต่อหน้าเธอ เธออยู่ท่ามกลางดอกไม้ สีสันสดใส กลีบดอกไม้พลิ้วไหวไปตามสายลม สิ่งที่มีชีวิตโบยบิน เปล่งประกายอยู่ในสวน เธอรู้สึกราวกับโดนเวทมนต์สะกด และรู้สึกเหมือนกับสวนกำลังกระซิบเชิญชวนให้เธอโอบกอดจินตนาการของเธอ และสำรวจสิ่งมหัศจรรย์ของโลกรอบตัวเธอ เด็กสาวพบความรู้สึกใหม่ แห่งความสุขและอิสรภาพ เธอได้จ้องมองดูดอกไม้นานาชนิด ดูผีเสื้อบิน ท่ามกลางหมู่ดอกไม้ และฟังเสียงนกร้อง เธอใช้เวลาชื่นชมกับความสวยงามนี้หลายชั่วโมงไม่รู้จบ ขณะที่เธอใช้เวลาอยู่ในสวนนี้ เธอได้รับแรงบันดาลใจ และเกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ความชื่นชมอย่างสุดซึ้งต่อสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่รอบตัวเธอมากมายเธอจึงเริ่มสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ เธอวาดภาพที่มีชีวิตชีวา ปลดปล่อยใจและความฝันของตัวเธอ ให้เชื่อมโยงกับโลกแห่งนี้ สวนแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่ทำให้จินตนาการของเธอกลับมาโลดแล่นและอิสระและเติบโตอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป เธอพบกับความสบายใจกับพืชและสัตว์ในสวนนี้มากขึ้น และเธอก็ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเชื่อมโยงของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ลุงตี่มองเห็นว่าสวนแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของความสวยงาม ของสถานที่ที่ถูกลืมเลือน และเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังในการเปลี่ยนแปลงจินตนาการของเรา สิ่งที่เธอได้จากสวนแห่งนี้ เธอทนุถนอมความงามรอบตัวของเธอ และสนับสนุนให้ผู้อื่นเปิดรับจินตนาการของตัวเอง ลุงตี่อยากให้ทุกคนนำเรื่องราวของสวนลับแห่งนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจ สนับสนุนพลังแห่งธรรมชาติและจินตนาการ การค้นพบและการออกตามล่าหาความฝันและจินตนาการของตัวเอง เรื่องราวนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราน้อมรับจินตนาการของเรา ความสวยงามที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา และอย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ลุงตี่อยากให้ทุกคน ค้นหาสวนลับของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นในธรรมชาติ ศิลปะ หรืออาณาจักรแห่งจินตนาการของเรา ที่จะช่วยให้พวกเราเห็นโลกผ่านเลนส์แห่งความลุ่มหลง และความเป็นไปได้ในมุมมองความชอบของเรา